แล้วพื้นฐานแบบอื่น ๆ ที่เขาต้องเรียนกันปีหนึ่งอ่ะ พวก
อ่าถ่ายภาพ
จิตวิทยาเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยนอกคณะต้องเรียนไหม
อุ้ยยังค่ะ อันนั้นจะไปเหมือนมีวิชาเสรีสามารถเลือกเรียนได้เหมือนกัน
เหรอ ไม่ได้เป็นวิชาบังคับเหรอ
ใช่ไม่ได้แบบบังคับค่ะถ้าแบบจิตวิทยาใช่
เหรอ ปรัชญาพื้นฐานอะไรไม่ต้องเรียนแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
อืมเหมือนนี่จะได้เรียนนะ ได้เรียนปะปรัชญา
มีไหมต้องเรียนไหม พวกวิชาพื้นฐาน
ไม่มีครับมีมีแต่อาจารย์ปรัชญาอาจารย์ปรัชญาครับผม
อ้าว
ชื่อชื่อชื่อปรัชญา
ชื่อใช่ก็อาจารย์ปรัชญาไม่แต่แต่ว่าได้ไปเรียนปรัชญา
ก็ว่าคุณคุณอะ
แล้วปีสองเริ่มเรียนอะไรฮะ
ปีสองตอนนี้ของโปรเป็นภาพยนตร์ครับจะเริ่มเข้ามาในส่วนของจัดแสงแล้ว
จัดแสง
ใช่ครับเป็นการ
เริ่มทำงานแล้ว
ใช่แล้วก็ได้ลงในเกี่ยวกับการแบบการถ่ายภาพยนตร์ที่แบบว่าเข้มข้นมากกว่าตอนปีหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของภาพยนตร์ดิจิทัลครับ
ครับ
ส่วนการตลาดนะคะ ก็ตอนนี้ก็เรียนเหมือนกับเจาะกลุ่มลูกค้าค่ะ เหมือนอาจารย์เขาก็จะให้หาว่าแบบเอ่อถ้าเป็นโฆษณานี้อันนี้กลุ่มลูกค้าเป็นแบบไหน
อ่าโอเค target
ใช่ อะไรใช่ค่ะ
ขอค่าเทอมบ้างดีกว่า
ครับครับค่าเทอมค่าเทอม
ค่า
ค่า
อ่
เทอมเหรอ
เทอมบ้าง
า
อ่าของเรา
อ่ะของภาคเรา
ง่ายๆเลยครับผมอ่าเป็นแบบเหมาจ่ายครับอยู่ที่
ครับ
สามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ แล้วก็แบ่งเป็นงวดงวด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อ่าใช่งวดละประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่น
บาท
ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะ
ก็โอเคนะ ก็โอเคอะ
ถูกครับ
เออถ้าสามหมื่นกว่าบาท
โดยประมาณ
เทอมสามหมื่นกว่าบาท
หกสี่ยี่แปดประมาณเจ็ดหมื่นต่อปีเจ็ดสามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ประมาณครับผม
กี่เทอมสองเทอม
อ่าใช่ครับ